อันนี้ต้องได้อ่ะได้ส้มหรือเปล่าน้องจะได้ส้มไหมเรียบร้อยจ้ะส้มเต็มกราฟไปเลยดอกนี้ สุดจ้ะสุดจริงปังปังปังปี้โอเคเดี๋ยวนี้จุดไปจ้ะจุดไปจุดไปจุดสาวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงหลักหมื่นแล้วจะถึงหลักหมื่นแล้วมาเรียบร้อยนะ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามโดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางด้านการเงินอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ยีใบและไม่ขายยาเสพติด สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเจอกันที่เกม Fortune of วัวแห่งโชคลาภนั่นเองครับผมตังของเราในวันนี้ก็คือหลักร้อยนะคะเริ่มต้นที่แบบละ20 บาทเท่านั้นเองมาดูกันว่าวันนี้เจ๊จะได้กำไรกลับขึ้นมาเท่าไหร่โอ้โหดอกแรกสวยจ้ะพันนอโอเคเราก็ยาวไปดีครับใครจะมาหยุดเพียงเท่านี้นะคะเราต้องให้มันได้กำไรประมาณสัก 5,000 ถึง 10,000 ประมาณนี้อ่ะโอเควาดหวังไว้นะคะว่าจะได้ประมาณนั้นก็มาดูกันว่าจะทำได้แบบสำเร็จตามใจที่หวังหรือเปล่านะคะใครที่อยากลองเล่นก็กดคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้มาได้เลยเนาะแล้วถ้าหากว่ามันมีสูตรดีสูตรเด่นในการเล่นเนี่ยก็คือใส่ประจำไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วนะจ๊ะโอเควันนี้เนี่ยเราก็มีสูตรหรือว่าเทคนิคของเราแบบเล็กๆน้อยๆ little bit little boy จะให้เพื่อนๆทำตามก็แล้วอยากทำตามก็คือทำไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรนะคะนั่นก็คือการที่แบบว่าเมื่อไหร่ที่เราแตกโบบะนะคะเราก็จะลด bet มาแบบขั้นต่ำสุด ปล่อยให้น้องหมุนอัตโนมัติไปครบเมื่อไหร่เราก็เพิ่ม bet นะจ๊ะสังเกตจากที่เขาเล่นก็แล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะโอเคเราก็จะหมุนกันไปเรื่อยๆจ้ะอุ้ยดอกนี้สวยจ้ะสวยจริง400 บาทแล้วเนาะจ้ะโอเคเราก็ไปกันต่อไปกันต่อยาวไปจ้ะวันนี้ยาวๆจดไปจดไปจะได้กำไรเมื่อไหร่ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะจ๊ะโอเคดอกนี้ bet ละ40 บาทไปแล้วนะคะจะได้กำไรเพิ่มเติมเท่าไหร่ดอกนี้มาเรียบร้อยจ้า800แน่นอนโอเคเราก็ไปกันต่อไปกันต่อเอาให้ถึง 5,000 เอาให้ถึงหลักหมื่นดอลเลยจะสาวดอลเลยเอ้ยสวยจ้ะสวยจริงดอกนี้จะได้ไหมจะได้หรือเปล่าอ่ะดอกแรกไม่ไรดอกถัดไปต้องตุ้มเอ้ยอันนี้ได้กำไรเยอะอยู่นะตุ้มเถอะตุ้มเถอะยังไม่ได้อีกอันถัดไปอันถัดไปอ๋อส้มจ้ะส้มงั้นวายมาวายมาอ้าวได้ส้มทั้งแถบสิครับดอกนี้โอเคได้มาอีก 2,000 เนาะไปเลยจ้าตังเราอยู่ที่ 4,000 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะงั้นเราก็ลด bet จากแบบนี้เนาะเพิ่งได้กำไรมาเราก็ลด bet เหลือ bet ละ1 บาทแล้วเราก็หมุนยาวไปยาวไปจ้าจะได้กำไรเท่าไหร่อะไรไงก็แล้วแต่นะจ๊ะแต่ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเพิ่งแตกมามันก็จะยังไม่ได้กำไรนั่นเองเราก็เลยเล่น bet ละ1 บาทเนี่ยจ้ะดูวิธีการเล่นเอาไว้เนาะอยากเอาไปใช้ต่อก็ตามสบายครับผมโอเคเราก็หมุนกันไปเรื่อยๆเลย อันนี้ก็ไปไปไป อีก 13 14 รอบเองอีกนิดเดียวเท่านั้นจะหมดแล้วจะหมดแล้ว โอ้โหโอ้โหยังไม่ได้ เห็นไหมถ้าหากว่าเราเล่น bet สูงๆใช่ไหมมันก็จะแบบว่าเสียตังค์เยอะแต่นี่คือเราเล่น bet ละ1บาทมันก็เลยไม่เสียตังค์เยอะนั่นเองนะจ๊ะโอเค bet ละ20บาทดอกนี้โอ้โหเห็นไหมเปิดฉากมาก็400แน่นอนแล้วเราก็หมุนกันต่อไปดีครับจะได้กำไรเท่าไหร่จะได้กำไรเท่าไหร่มาร์ดอกนี้อ่ะสวยดีครับแล้วก็โอเค อยากได้แบบว่าตุ้มเดียวจอดอะจะได้หรือเปล่ามาเจอกัน bet ละ80บาทของเจ๊จะได้ไหมจะได้หรือเปล่าทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าดอกนี้โดดเลยจ้าสาวโดดไปโอ้ยน้องโดดเรียบร้อยน้องโดดเรียบร้อยดอกนี้ได้ไม่ได้มัฟยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาหมุนต่อหมุนต่อหมุนต่ออ่ะดอกนี้มาดอกนี้มาดิครับมาดิครับยังไม่ได้อีกโอ้โหน้องก็ยัง respin ไปเรื่อยๆหมุนต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอตัวที่มันสมพงกันนะจ๊ะโอเคขอแบบเน้นๆสักดอกมัฟ นี่ขนาดไม่เต็มกราฟ 3,600 จ้ะโอเค 7,000 ไปแล้วนะคะอีกนิดเดียวก็จะถึงหลักหมื่นกันก็เอาให้ถึงหลักหมื่นกันละกันเนาะโอเคลด bet จ้ะให้เหลือ bet ละ1บาทเท่านั้นนะจ๊ะโอเค แล้วก็ไปจ้ะยาวไปยาวไป10รอบของเจ โอ้ยเห็นไหมเห็นไหมถ้าหากว่าเรายังเล่น bet สูงอยู่เราก็จะเสียตังค์แบบว่าไปเปล่าๆปรีๆเฉยๆเนี่ยจ้ะโอเควันนี้เราน่าจะใช้เวลาในการเล่นนานนิดนึงเนาะเพราะว่าเราใช้สูตรใช้เทคนิคมันไม่เหมือนแบบว่าที่เราไม่ได้ใช้สูตรไม่ได้ใช้เทคนิคอันนั้นก็จะเป็นแบบว่าเล่น bet สูงๆไว้ก่อนตังค์เยอะก็ยิ่งเล่น bet สูงอะไรประมาณนี้นะจ๊ะโอ้โห ก็ยังหมุนกันไปเรื่อยๆดีแล้วล่ะที่เล่น bet ละ1 บาทไม่งั้นนะ จมจ้ะจมเลยโอเคมา bet ละ20 บาท40ก็แล้วกันมาดูกันว่าจะได้กำไรเท่าไหร่หมุนต่อไปดอกนี้มัฟโดดเลยโดดอุ้ยยังไม่โดดยังไม่โดดแต่ว่าได้กำไรนะเนาะแล้วก็หมุนกันต่อไปเรื่อยๆจ้าจะถึงหลักหมื่นหรือเปล่าอีกแค่นี้เดียวอีกแค่นี้เดียวอุ้ยน้องยังไม่โดดน้องยังไม่โดดขอแบบเน้นๆสักดอกสองดอกขอแบบเน้นๆสักดอกสองดอกอุ้ยยังไม่ได้เลยจ้า bet ละ200ของเจ bet สูงแล้วนะ bet สูงแล้วนะนั่นไงน้องโดดแล้วดอกนี้จะต้องโบบะแน่นอนโอเค อันนี้ต้องได้อ่ะได้ส้มหรือเปล่าน้องจะได้ส้มไหมเรียบร้อยจ้ะส้มเต็มกาไปเลยดอกนี้ สุดจัดสุดจริงปังปรังปังปี้โอเคดอกนี้จุดไปจ้ะจุดไปจุดไปจุดสาวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงหลักหมื่นแล้วจะถึงหลักหมื่นแล้วมาเรียบร้อยนั่นไง super mega win นะคะ 10,000 บาทแล้วเนาะอ่ะเราก็หยุดเล่นกันก่อนนะจ๊ะโอเค ตังของเราตอนนี้อยู่ที่ 15,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใช้เวลาในการเล่นก็ไม่นานเท่าไหร่เลยใครที่สนใจจะลองเล่นก็กดคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะจ๊ะวันนี้เราก็เล่นกันพอหอมปากหอมคอไปแล้วจ้าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขาก็ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย